การเข้าตึกเนี่ยเราไม่มีปัญหากันแล้วเนาะนะครับการเข้าตึกไม่มีปัญหา สิ่งที่สำคัญคือเวลาเรามาชั้น 30 แล้วเนี่ย นะครับให้เขาดูว่ามันโอ่อ่าโอ่โถงขนาดไหนเราก็บอกว่าเนี่ยด้านนี้เป็น front นะครับ front counter รับออเดอร์นะครับสังเกตดีๆว่าจะมีป้ายเอเชียไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนป้ายใหญ่มาก นะครับถ้าเดินไปตรงนู้นจะเสียเวลาผมพาเดินทางนี้เลยดีกว่านะฮะเนี่ยฮะเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดคำว่ามหาชนต่างหากที่ทำให้ผมมั่นใจและทำธุรกิจนี้นะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยครับ นะ เป็นนักวิจัยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ สองท่านแรกทางขวามือนะครับจาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัจจุบันยังรับราชการอยู่ นะฮะส่วนท่านกลางก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นคนค้นคว้าวิจัยมังคุดผลเล็กๆเนี่ย38 ปี แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแล้วดีมากๆถึงได้คร่ำหวอดอยู่กับลูกมังคุดลูกเล็กๆนะครับส่วนสองท่านนี้จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรอำไพปั้นทอง บุคคลท่านนี้ทำงานในองค์การยูเนสโกเกี่ยวกับการศึกษาการต้านการอักเสบปัจจุบันรับราชการอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วยังเป็นอาจารย์สอนแพทย์สอนหมอนะครับมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นคณะนักวิจัย Operation BIM ให้กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการอักเสบเรื่องยา ปรึกษาท่านได้เลยท่านจะมาบริษัทที่นี่ทุกเดือนเดือนละ1ครั้งในงาน Operation BIM นะครับเชิญทางด้านนี้ต่อครับ ประวัติของบริษัทเรานะประวัติของงานวิจัยเราก็มียาวนานไม่ใช่ว่าทำกัน3ปี5ปีแล้วก็มาโฆษณานะครับลองดูนะฮะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตั้งแต่ปีอะไรครับ2528ยาวนานพอไหมครับ ขอโทษครับน้องบางคนยังไม่เกิดเลยใช่ไหม นะเราก็พูดไปนะครับว่าอะไรนักวิทยาศาสตร์ไทยเก่งทำได้สำเร็จอีกสกัดเปลือกมังคุด ทำยารักษาแผลหนองเห็นไหมฮะ พูดเท่านี้ครับ แล้วก็ข้ามไปอันนี้มติชนครับปีอะไรครับ2529เห็นไหมครับเราทำงานอย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ใช่ทำแล้วก็หายไปเลยการทำงานอย่างต่อเนื่องของท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์นี่แหละ นะฮะอันนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์นะครับในปี 31เห็นไหมครับเป็นหนังสือพิมพ์มติชนรายวันอีกแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นไทเทคนะครับในอดีตเหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะเป็นการวิจัยเนี่ยมีการตีพิมพ์ต่อยอดออกมาจน หนังสือพิมพ์ยอมรับเป็นข่าวดีสำหรับวงการ นักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับเชิญทางด้านนี้เลยครับ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะอันนี้ปี 2553 นะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวเห็นไหมครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มช.นะฮะวิจัยมังคุดรักษาแผลติดเชื้อได้นะ แทนยาราคาแพงจากต่างประเทศเพราะอะไรครับเพราะข้อหนึ่งของมังคุดคือต้านการอักเสบเป็น3เท่าของแอสไพรินเห็นไหมฮะเขามาขยายความ นะครับฤทธิ์ที่เราวิจัย นะอันนี้ก็เป็น หนังสือที่คุณอดีตนายกท่านนายกชวนหลีกภัยนะฮะ ท่านประทับใจแล้วก็รู้จักศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์เป็นพิเศษ นะจากความอบอุ่นของผู้นำประเทศนะครับก็ทักมาว่างานวิจัยของท่านเป็นยังไงบ้างนะรู้สึกว่าอบอุ่นมากนะครับตรงนี้ขอไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขา ไม่ชอบนะ นายกชวนก็อย่าไปกล่าวถึงข้ามไป นะอันนี้เราพูดไว้กันเอาไว้เลยกันเอาไว้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะกาซีเนียเครื่องสำอางเปลือกมังคุดทำไมเป็นเครื่องสำอาง เพราะเดิมเราตั้งโรงงานตั้งแต่ปี 2520 นะครับ 2520 เราตั้งโรงงานแล้วเราจำหน่ายต่างประเทศนะครับแคนาดาอเมริกาออสเตรเลียเราจำหน่ายคนไทยไม่ใช้ครับ คนไทยไม่เชื่อของไทยในสมัยก่อน จนล่าสุดแอดคาราบาวมาร้อง Make in Thailand คนไทยถึงมาใช้ของไทยนะครับหลังจากนั้น งานวิจัยเราก็ขยายในเมืองไทยแล้วก็ทำการค้าเจริญรุ่งเรืองมากแต่ระหว่างนั้นดร.สร้างโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเราได้เงินจากต่างประเทศเข้ามาบริหารและพัฒนาธุรกิจของศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์นะอันนี้ก็ที่มาที่ไปนะครับในปี 36นะเยอะแยะมากมายครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับ ภาพนี้ครับเป็นภาพที่ประเทศอเมริกานำไปตีพิมพ์นะครับแล้วก็ ติดต่อ โรงงานหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยครับแล้วก็เอาผลงานวิจัยของดร.พิเชษฐ์วิริยจิตาเนี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยครับ ไปตีพิมพ์แล้วไปจำหน่ายน้ำมังคุดสกัดที่ประเทศอเมริกา2 ปียอดขาย 40,000 กว่าล้าน เห็นไหมฮะเขาทำได้เพราะงานวิจัยแต่คนไทยในสมัยนั้นนะไม่เชื่อครับนะด็อกเตอร์ก็ไม่ได้หยุดด็อกเตอร์มีความมุ่งมานะมากนะฮะอันนี้ก็ปี 2543 นะครับกรมวิทยาศาสตร์ร่วมกับเอกชนวิจัยสมุนไพรสกัดยาต้านไวรัสจากเปลือกมังคุด เห็นไหมฮะพอมีหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์อย่างนี้ก็จะเลยมี โรงงานบางโรงงานอาแปะอาโกอะไรไม่รู้แหละก็เห็นว่าจากเปลือกมังคุดนะก็เลยเอามังคุดที่ ตลาด ล้างให้สะอาดตัดจุกแล้วก็ ก่อนนึ่งอีกครับเอาไปปั่นทั้งลูก นะครับซึ่งในมังคุดเนี่ยมีทั้งคุณมีทั้งโทษคำว่ามีคุณอนันต์มีโทษมหันต์ใช้ได้กับมังคุดสิ่งที่ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์เอามาใช้แค่ GM1 เท่านั้น นะครับดูแลสมานแผลต้านการอักเสบนะครับดูแลผู้ป่วย HIV ได้นะสร้างมวลกระดูกได้ นะครับแต่สิ่งที่อยู่ในมังคุดมีโทษคือสารแทนนินสารแทนนินเป็นสารก่อมะเร็งครับถ้าทานไปนานๆเป็นมะเร็งแน่นอน นะอันนี้ฟันธงเลย
อันนี้ที่เปลือกหรือว่าข้างในฮะที่เปลือก
นะครับ ที่เปลือกจะมีแทนนินสูงครับ สารแทนนินก็คือเป็นสารสีม่วงๆสีน้ำตาลน้ำตาลพอแห้งเป็นสีน้ำตาลเหนียวเหนียวอันนั้นนะครับสำคัญ ถ้าโดนไม่มากไม่เป็นไรครับ เวลาโดนปากเวลาเราทานมังคุดบางคนสมัยก่อนเนาะไม่ต้องสมัยก่อนสมัยนี้บางคนก็อาจจะทานพอแก่ปั๊บ เหลือนะจุ๊บเลย แล้วมันจะฝาดติดปากนิดนึงนั่นแหละครับแทนนิน
อืมอ๋ออ๋อนั่นทิศ
นั่นแหละครับคือแทนนินนะอันนี้ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะฮะสิงหาปี 55 งานแถลงข่าวนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมสวิสโฮเทลเลอคองคอร์ด นะครับ ผลงานวิจัยก้าวไกลระดับโลก นะครับ เราดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งสำเร็จ แล้วแถลงข่าวครั้งแรกของโลก นะครับ แถลงข่าวพร้อมกันเป็น video conference 3ประเทศ ไทยที่โรงแรมสวิสโฮเทลที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่อเมริกา นะครับ3ประเทศแถลงข่าวพร้อมกัน 3 ทวีปก็ได้ นะอันนี้ก็ในเรื่องของผลมังคุดนะครับ ส่วนในด้านนี้ก็เป็นผลงานวิจัยผลส้มแขกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะจากการนวดบันทึกนะลง record นะครับ ส่วนบันทึกสถิติโลกจะเป็นทางนู้น อันนี้เป็นประเทศเยอรมนีเห็นไหมครับ นวด 1 ชั่วโมงลงไป 17 เซน แต่ไม่ใช่ที่เดียวนะครับ 3 ที่เห็นไหมฮะเหนือสะดือระดับสะดือและใต้สะดือ จับมารวมกัน 17 เซนครับนะ ที่อิตาลี 13 เซนภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นคนไทยในอเมริกานะครับ 1 ชั่วโมงหายไป 22 เซนทำไมคนนี้ถึงลงเยอะสุดเพราะอะไร เขาบอกว่าผลชมพู่ จะนวดง่าย ถ้าเป็นต้นกล้วย โบ๊ะ ลงยาก นะถ้าเป็นผลชมพู่แล้วมีลูกสัก2 คน 3 คนนะแล้วลูกโตแล้วยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับตรงนี้คนนวดเขาจะรู้ นะถ้าอยากต้องการ ลดสลายไขมันที่บันทึกสถิติโลกแล้วสินค้านะครับลองปรึกษาคนที่แนะนำท่านดู นะฮะอันนี้ก็เป็นคนจีนนะที่ประเทศจีนก็นวดมาแล้วนะนี่เป็นการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ภาพที่เห็นนี้จะใช้ต่อเนื่อง 12 วันนะครับ ภาพนี้ นะฮะภาพนี้ใช้ต่อเนื่อง 5 วัน นะครับ ต่อเนื่อง 5 วัน นะครับ การลดสัดส่วนนะเราจะวัด 3 จุดนะครับ เหนือสะดือระดับสะดือใต้สะดือนะอันนี้เป็นภาพการนวดที่ประเทศญี่ปุ่นนะที่เมืองนาโฮย่าญี่ปุ่นเขา เวลาคือสิ่งสำคัญ สังเกตครับเขาใช้เวลาแค่ 40 นาทีครับ คนญี่ปุ่นจะเดินเร็วกระฉับกระเฉงเห็นไหมฮะแต่ก็ยังไขมันส่วนเกินยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น สินค้าของเราเข้าประเทศญี่ปุ่นได้เพราะอะไรใครทราบไหมครับ เพราะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์เป็นนักวิทยาศาสตร์รับเชิญของประเทศญี่ปุ่น เห็นไหมฮะทำให้สินค้าเข้าได้ง่าย
อ๋อตอนนี้เข้าญี่ปุ่นแล้วเหรอฮะ
นานแล้วครับไม่ใช่ตอนนี้ครับนี่ตั้งนานแล้วฮะนะฮะอันนี้ก็เป็นการบันทึกสถิติโลกเมื่อวันที่8สิงหาปี2500ปี2006นะคริสตศักราช2006นะนวดบันทึกสถิติโลกที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะวันนั้นเรานวดอยู่ทั้งหมดประมาณ40เตียงนะครับลง Guinness Book of World Record นวด1ชั่วโมงลดลง 1 ถึง 3.25 นิ้วตรงนี้ต้องจำนะครับ1 ถึง 3.25 นิ้วทำไมตรงนู้นตั้ง30 20 กว่าเซนอันนั้นคือเฉพาะบุคคลแต่ต้องใช้ค่าเฉลี่ย นะครับ40 เตียงลดลง1 ถึง 3.25 นิ้วนะครับเพราะว่าลงไปใน record เท่านั้น นะรับรองโดยสถาบัน Dermscan ประเทศฝรั่งเศส นะอันนี้ถามว่าวันนี้ถ้าเราพูดอย่างเงี้ย T-UP แบบเนี้ยเราพาลูกค้าเรามาเขาเริ่มสนใจสินค้าไหม เริ่มสนใจผลิตภัณฑ์ไหมเขามั่นใจในงานวิจัยยัง
มั่นใจ
หนังสือพิมพ์ลงมายาวนานอย่างต่อเนื่องและเราปิดการขายง่ายมากพาเขาเข้าห้อง OPP ก็จะง่าย เห็นไหมฮะเพราะนั้นสินค้าเราเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือขั้นตอนที่เราทำหลายต่อหลายคนยังไม่เคยเดินมาทางนี้เลย
ใช่
เห็นไหมครับเราขาดอะไรไปทำไมเราถึงได้เท่านี้ เคล็ดลับนะแล้วพอเวลาพาลูกค้าเข้ามาเราออกด้านนู้นใช่ไหมพามาปั๊บอันดับแรกต้องแนะนำห้องน้ำไหม
แนะน
เวลาเขาปวดห้องน้ำโอ้โหอึดอัด
ไหนวะ
บางที อยากจะกลับบ้านแต่แกล้งบอกว่าหาห้องน้ำไม่เจอลงไปข้างล่างเลยแล้วกลับบ้านไปเลยเพราะฉะนั้นการ T-UP ห้องน้ำก็สำคัญนะครับห้องแรกเป็นถ้าไปด้านนี้นะห้องแรกเป็นห้องของสุภาพสตรี นะครับห้องที่สองถัดมาเป็นห้องของ
ำชาย
ผู้ชาย
No
สุภาพบุรุษ
ห้องของผู้บริหาร อย่าไปเข้าเชนะเดี๋ยวเด็กจะออกมาแล้วเด็กจะไหว้เรา นะห้องที่สามห้องที่สามห้องสุดท้ายด้านนู้นเป็นห้องน้ำชาย นะครับโอเคครับเชิญทางด้านนี้เลยเดี๋ยวจะแนะนำด้านนู้นต่อ
ไปเข้าด้านนู้นกันจ้ะ เข้าเคาน์เตอร์
เห็นไหมฮะ Lady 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 นะฮะอันนี้ก็เฉพาะผู้บริหารนะครับ อันนี้เป็นห้องแม่บ้านนะส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำชาย
ผมไม่มีห้องน้ำ
นะ เรามาต่อกันด้านนอกเลยครับ
ผู้บริหาร
ด้านนอกนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราพาผู้มุ่งหวังมานะครับด้านขวามือของเราก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่จะยื่นสมัครสั่งสินค้านะครับแนะนำเขาว่าหลังเข้ามาคนเดียวเขาจะได้สั่งสินค้าได้ นะครับเขาจะได้รู้ขั้นตอนมากน้อยไม่รู้บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญถ้าหัวใจสีแดงทำไมถึงมาตั้งอยู่ใน แอปโก้หรือเอเชียไลฟ์อันนี้คือความประทับใจนะครับของเด็กที่บ้านไกด้า นะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ไปดูแลเด็กที่บ้านไกด้าครั้งแรกแค่10กว่าคนนะครับเด็กทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นค่า CD4 สูงขึ้นทุกคน นะครับจนเด็กแย่งผลิตภัณฑ์กันทาน นะครับดร.ก็ปราณีมากนะครับดูแลเด็กทุกคนจนประกาศคำว่า ไม่เธอก็ฉันลาจากโลกนี้ไปจบนะ สิ่งนี้ผมพูดแล้วขนลุกครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ประทับใจ นะครับถ้าเราบอกต่อคนของเราเขาจะประทับใจเหมือนเราไหม นะครับลองดูนะลองมาอ่านได้ครับในนี้นะอันนี้คือเสียงจากเด็กที่บ้านไกด้า นะครับไปอย่างต่อเนื่องรู้สึกว่าปีนี้ดร.จะไป3หรือ4ครั้งแล้ว ถามว่าทานแล้วใช้แล้วดีอย่างไรเราอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ นะครับตัวภูมิคุ้มกันนะ TH1 TH2 TH9 TH17 และ T regulator นะครับอธิบายเป็นฉากเป็นตอนได้นะครับตรงนี้ศึกษาให้ลึกแล้วจะรู้ว่าร่างกายคนเราไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่ถั่วเหลืองงาดำบัวบกฝรั่งมังคุดดูแลเขาได้เพราะปรับสมดุลของร่างกายไม่ใช่รักษา แต่ทำให้ภูมิบำบัดเขาสูงขึ้นทำให้อยู่ในสภาวะสุขสมดุล นะฮะอันนี้ก็เป็น ชาร์ตของการทำงานนะครับส่วนสินค้าผมเชิญด้านนี้ นะครับ สินค้านะครับหมวดหมู่แรกนะหมวดหมู่ของสุขภาพนะครับเราจะแบ่งเป็นสีนะครับสีเขียวหรือกราซีเนีย นะครับถ้าเราฟัง on air ผ่านรายการเนี่ยจะเป็นบิมสีเขียวบิมสูตรน้ำบิมแคปซูลนะครับอันนี้ก็จะดูแลในเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไมเกรนบ้านหมุนไมเกรนนะฮะแล้วก็เป็นซีสต์เป็นเนื้องอกตลอดจนเป็นมะเร็งเป็นทางเลือกแรกให้เขาใช้ตัวนี้ก่อน นะครับข้างล่างก็จะแยกเป็นนอไลซีดสำหรับคนเป็นสะเก็ดเงินนะครับข้อเข่าสำหรับคนเป็นข้อสีชมพูนะฮะอาทินอกหรือบิม
ชมพู
A กับการใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายของบริษัทบางช่องทาง นะเราบอกไปเลยครับอันนี้คือบิม A
แล้วผิวหนังนี้กินตัวไหนดีฮะผิวหนัง
ผิวหนังมี 2อย่างครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องผิวหนังถึงขนาดที่ว่า
ผื่นคันหรือว่า
ภูมิทำร้ายตัวเอง
อย่างผมเงี้ยนะเป็นเงี้ย
อันนี้ต้องให้หมอฟันธงดีกว่าครับว่าเป็นสะเก็ดเงินเป็นภูมิแพ้แล้วค่อยมาศึกษา นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเข่าเกาต์รูมาตอยด์ SLE ตัวนี้ตัวสีชมพู TH2 ทำงานมากเกินไปแล้วทำร้ายตัวเอง นะครับถ้าอยากรู้ลองศึกษาชาร์ตดูนะครับ
อ๋อ
ตัวสีฟ้าตัวไดอะมินอกหรือบิมดีนะครับตัวนี้จะเป็น
เบาหวาน เบาหวาน
เบาหวานและอาการข้างเคียงที่เกิดจากเบาหวานเบาหวานจะเป็นแพ็กเกจครับมีเบาหวานตามมาด้วยโรค ไขมันแล้วก็ความดันพอความดันเยอะหัวใจเป็นปั๊มทำงานหนักกล้ามเนื้อหัวใจก็จะโตนะฮะก็แถบโรคหัวใจถ้า4โรคไปหาหมอได้ยา4ขนาดครับวันหนึ่งก็ไม่มากครับมื้อละกรัม วันหนึ่งก็ประมาณ20กว่าเม็ดแต่ถ้าใช้บิมวันละ4แคปซูลครับเป็นทางเลือกไหมครับ แค่4แคปซูลแล้วประกอบด้วยถั่วเหลืองงาดำบัวบกฝรั่งมังคุด
แต่ถ้าน้ำตาลน้อยก็
ลองดูครับปรึกษาผู้แนะนำของท่านดู เหลือ2แคปซูลครับเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ
นะครับการใช้ผลิตภัณฑ์ไดอะมินอกหรือเบาหวานอย่าเพิ่งหยุดยาคุณหมอนะครับผลิตภัณฑ์ทุกตัว
ก็ทานควบคู่กันไป
ทานควบคู่กันแต่ให้ห่างจากยาคุณหมอครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ที่
นะครับแล้วสำหรับตัว turmeric นะฮะตัว turmeric นี้สำหรับคนที่เป็นมะเร็งวัดผลกันเลยครับหมอบอกอยู่ได้ไม่เกิน1เดือนใส่เลยครับ คือชีวิตตายทุกคนครับผมบอกเลยว่ามันเป็นสัจธรรม นะวันนี้แรกครับถ้าเขาใช้แล้วหลุดพ้นหมอบอก1เดือนถ้าอยู่ได้1ปี ถ้า2ปีหรือ5ปีเขาจะภูมิใจขนาดไหนคนในครอบครัวเขาจะ happy ขนาดไหนและถ้าคุณไปบอกสิ่งดีๆกับคนในครอบครัวเขาเขาจะขอบคุณคุณขนาดไหนตรงนี้ต่างหากที่เป็นคุณค่าของการทำธุรกิจแอปโก้ครับ นะฮะด้านล่างก็จะในเรื่องของตัวสุขภาพความสวยความงาม นะครับอันนี้ก็ไปศึกษาเอานะครับมีปัญหาอยากจะขาวนะครับมีปัญหาตกขาวเชื้อราในช่องคลอดนะครับ ช่องคลอดไม่กระชับเขาเรียกว่าสูตรกระชับพื้นที่แต่ไม่ต้องไปสนามหลวงนะครับนะอันนี้ผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ นะครับผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบแต่ข้ออีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดกันก็คือคนกินไม่ได้ใช้แต่คนใช้ไม่ได้กิน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าภรรยาใช้สูตรสีเหลืองนะครับสามีสู้ศึกไม่ไหวก็ใช้กินโกะครับกินโกะมีโรบาสกัดจากใบแปะก๊วยจะได้สู้ศึกกันไหวนะ
อืม
นะครับถ้าอยากผิวสวยหน้าใสนะครับเอเชียไลท์เซรั่มแอนด์ครีม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ สกัดจากมังคุดด้วย นะแล้วมหัศจรรย์มาก
ยกกระชับ
ใช้เพียงไม่ถึง10นาทีเห็นผลชัดเจน
ยกกระชับ
นะครับปรึกษาผู้แนะนำของท่านถ้าอยากจะแป๊บเดียวเหี่ยวหาย
อยู่
นะฮะมีดูแลเรื่องใบหน้าแล้วมีปัญหาเรื่องหน้าเป็นซาลาเปาอยากให้หน้าเป็นรูปไข่นะครับหรือผู้หญิงที่มีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เหนียง
ผู้ชายตอบแทนนะครับถ้าไม่อยากให้เหนียงยานเหมือนไก่นะฮะใช้ครับ Go Face นะตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับ
ใช้แล้วเป็นวี
ไม่มีโอกาสได้ใช้ลองดูครับหาคนที่เคยใช้และสอบถามเขาดูนะข้างล่างก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัว Seven Wonder ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจำหน่ายมาแล้ว เกือบ10ปีครับเป็นผลิตภัณฑ์หน้าเด้งสูตรแรกนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าเด้ง5เท่าของตัวนี้ นะครับตัวนี้ราคาเบ็ดเสร็จแล้วราคาสมาชิกประมาณ 1,100 คิดว่าตัวนี้จะราคาเท่าไหร่เด้ง5เท่านะ
เด้งห้าเท่า
โปรโมชั่นไม่ถึง 5,000 ครับแค่ราคา
เหลือ 2,000
2,000 หรือ 3,000 เองนะติดต่อผู้แนะนำของท่าน
เหลือ 2,000
นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช้ชุดไลท์ครับนะครับชุดไลท์จุดสีฟ้าเป็นโฟมล้างหน้านะครับชุดไลท์จุดสีขาวเป็นโลชั่นบำรุง นะครับชุดไลท์จุดสีเหลืองเป็นกันแดดนะครับเพราะฉะนั้นกลางคืนต้องใช้กันแดดไหมครับ
ไม่
ทำไมพูดอย่างนั้นนะสาวกลางคืนเขาโดนดอดดีออนเขาใช้กลางคืนเพราะกลางวันเขานอน แน่นะอันนี้กัน UV
เพราะเราไม่เที่ยวกลางคืน
UV UA ใช้ได้หมดนะครับสังเกตให้ดีว่าค่า
นะ
HPF แค่30แต่ความละเอียดเนี่ยละเอียดมากแล้วซึมลึกลองใช้ดูสิครับและจะประทับใจ ข้างล่างก็จะมีปัญหาคนที่มีปัญหาเรื่องชุด เป็นสิวหน้าเป็นสิวนะครับมีตัวเจลล้างหน้ามีโลชั่นบำรุงนะมีครีมแต้มสิวมีกันแดดคล้ายๆกับตัวนี้ นะครับราคา soft ๆครับเพราะตัวนี้สกัดจากเปลือกแต่ดีมากๆเพราะต้านการอักเสบ นะฮะก็ผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายตัวครับมีให้เราเลือกนะครับเลือกใช้ตามประเภทของเราอันนี้ก็จะมาหมวดหมู่ในเรื่องของ สลายไขมันนะครับผลิตภัณฑ์ชุดแรกๆนะจะสังเกตว่าเป็นทีมวันแต่ไม่มีจุดสีชมพูเห็นไหมครับไม่มีจุดสีชมพูหมายถึงว่าเป็นทีมวันสูตรนี้ใช้แล้ว ครีมจะทำงานต่อเนื่อง6ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรทีมวัน Special Formula หลังจากใช้ครีมยังทำงานอีก12ชั่วโมงครับหลักการต่างกันตรงนี้แต่ราคาต่างกันแค่นิดเดียวนะฮะลองดูครับต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัว กลาซีเนียครีมข้อเข่าเจลอาบน้ำนะครับแล้วก็โลชั่นบำรุงนะโลชั่นบำรุงผิวหรือ body lotion เทียบเท่ากับยี่ห้อหนึ่งที่ขายในโรงพยาบาล นะครับเทียบเท่ากันเลยแต่ราคา soft กว่าเยอะเลย นะครับลองแนะนำดู นะราคา soft กว่าราคาในโรงพยาบาลเยอะนะครับและสำหรับกาซีเนีย skin cream ตัวนี้ดีมากครับมีปัญหาเรื่องแผลกดทับเป็นแผลเบาหวานแผลเรื้อรังลองใช้ครับ ดีขึ้นภายใน3วันผมบอกได้เท่านี้ นะครับลองสัมผัสดูนะแล้วก็ ให้การลดน้ำหนักเพลิดเพลินดำเนินชีวิตนะครับโกเชฟดิ้งกับ โกเชฟบิสกิตนะทานแทนอาหาร1มื้อได้เลย1กระป๋องกับบิสกิต10ชิ้นอิ่มแล้วได้คุณค่ามีประโยชน์นะรับรองได้นะครับถ้าเกิดต้องการการลดน้ำหนักเราก็มีตัวเลือกเยอะเห็นไหมครับมีครีมนวดมีตัวโกเชฟดิ้งนะฮะหรือจะเป็นทีมวันรสส้มตัวนี้ได้รางวัลที่1ในการวิจัย งานวิจัยสมุนไพรโลกนะครับคืออะไรคือได้ค่า HCA สูงที่สุดในโลก HCA คืออะไรใครรู้บ้าง Hydroxycitric acid นะเป็นการเผาผลาญสลายไขมัน นะค่าทำให้ไขมันในร่างกายเราเนี่ยแตกตัวพอไขมันแตกตัวปั๊บเนี่ย มันก็จะถูก เซลล์แต่ละเซลล์นำพาเข้าไปเผาในเตาไมโตคอนเดรียของแต่ละเซลล์นะครับก็เลยทำให้ไขมันส่วนเกินเราหายไปหลังจากที่ใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกทานข้าวได้น้อยลงเพราะร่างกายเริ่มเผาผลาญไขมันเก่า นะครับนำไขมันเก่ามาเผาผลาญแต่ในช่วง 2-3 วันแรกอาจจะหิวนิดหนึ่ง นะครับเพราะร่างกายกำลังจะปรับสมดุล นะฮะมีให้เลือกทั้งชนิดน้ำและชนิดแคปซูลชนิดแคปซูลต้องทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับชนิดน้ำทานปุ๊บทานข้าวได้เลยลืมทานทานได้อีกนะครับทานข้าวเสร็จแล้วอยู่ข้างล่างทานข้างล่างขึ้นมาชั้น30รีบขึ้นมาเลยชงกับน้ำละลายทานยังได้อีกอันนี้คือข้อดีของผงชงรสส้มหรือทิมวันพาวเดอร์รสส้มที่เราเรียก นะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นน้ำมังคุดมี2สูตรครับสูตรดูแลสุขภาพน้ำมังคุด 80% ถามว่าไร 20% 20% เป็นน้ำ RO หรือน้ำโมเลกุลเดียว นะครับเพราะว่าถ้า 100% ข้นเกินไป นะจะทานยากนะและสูตรที่2ก็คือสูตรน้ำมังคุดลดเผาผลาญสลายไขมันระหว่างบิมน้ำมังคุดบวกทิมเห็นไหมครับก็เลยเป็นบิมทิมหรือบางตัว ผลิตภัณฑ์บางตัวเรียกสลิมนะหรือมิ้วนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่บอกได้เลยว่ามีทั้งมังคุดแล้วมีทั้งส้มแขกอยู่ในชนิดเดียวกัน นะครับฟันธงได้เลยครับสินค้าที่นี่ชัดเจนกฎเหล็ก3ข้อก็คือ1สินค้ามีงานวิจัยทุกตัว2มีความปลอดภัย 100% 3คุณภาพเกิน 90% หรือผมบอกได้ว่าเทียบเท่ากับยา นะครับแล้วพบกันที่แอปโก้ครับขอบคุณครับ